ครับสวัสดีครับประภาสบอนไซมะพร้าวนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมากรีด เปิดยอด แล้วก็แต่งโคน อันนี้ผมเลี้ยงแบบ เลี้ยงทั้งเปลือกครับ แล้วก็ได้ผ่านการยกรากมาแล้วครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ผมเอามากรีดครับ นี่ครับนี่เลยโฉมเขา นี่ แต่ส่วนใหญ่ ลูกค้าเพิ่นเน้นแบบ ใส่คำว่าลูกค้าก็แล้วกันละเนาะ เพิ่นว่า บ่มีเปลือกมันจะดูโอเคสวยกว่าเพิ่นว่าซั่น ผมจะหมุนให้เบิ่งรอบๆกัน แล้วก็ เบิ่งแล้วก็ติชมมาได้ครับ แล้วมื้อนี้ที่ผมที่เฮ็ดก็คือแต่งจักนิดหน่อยแล้วก็เปิดครับนี่ครับโดยเฉพาะตรงนี้ แนมเห็นเนาะครับเนาะ ผมจะเปิดให้ มีดผมก็ใส่ใบเก่าอยู่ซะก่อน นี่ครับเข้ามาเสือเอาออกจังซี่เลยครับ นี่ครับ อันนี้เขาก็แทบจะรุดเองอยู่แล้วครับนี่ เพราะว่า อายุเขามันเบิดแล้วเขาก็สิค่อยทยอยหลุดออกมานี่ครับที่ผมเดีย นี่ครับ นี่เลย นี่เลยนี่ครับ อย่าไปซ้ำหลายครับซ้ำหลาย แล้วมันไอ้หอดเนื้อในครับ มีดก็ค่อนข้าง ทะมัดทะแมงยามเฮ็ดทะมัดทะแมงหน่อยนึงครับ นี่ครับ นี่เลยครับนี่ครับเห็นไหมครับผมนี่ ครับนี่ตรงนี้เท่าต้องเอาออกนี่ครับ นี่ครับ หลังมาตีผีเลยพี่ โค้งมาตามอย่างทีเลยครับ นี่ครับ ให้มันเหลือแต่ใหม่ๆอย่างทีเลยครับผม ตัวนี้เขาบ่ทันเอาออกครับบ่ทันเอาออกเพราะว่า กำลังสวยอยู่บ่ทันได้เฒ่าได้แก่อิหยังก็ เอาไว้แล้วก่อนครับ ถือว่าได้อยู่ครับ นี่ครับ เขาก็ต้องแต่งโลให้สุดเลยครับ กรีดลงมาเลย เขาเอิ้นว่าใส่วิธีกรีดครับ กรีดครับ พอกรีดมาเพื่อเขาก็สิมาเฮ็ดออกไปเยอะจังซี่นี่ครับนี่ นี่เลย แล้วก็นี่ครับนี่เห็นเนาะครับเนาะนี่ ที่ลากลงมาให้เบิ่งเลยนี่ปึ๊บ แต่เขาบอกไปเอาตรงนั้นก็เอาสีก้อนก็ได้ครับนี่นี่ครับ นี่ครับของสีเลยครับ ป่านนี้เขาก็ไม่เห็นท่านี้คือกันครับเป็นลักษณะเดียวกันเลยครับ คือกันเลยครับนี่ครับมองเห็นอยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่เลย ออกทีครับ อันหมูอยู่ในกาบมองนี่ถ้าบ่ฝืนจนเกินไปก็เอาออกครับแต่มันฝืนก็จะฟ้าวครับ เดี๋ยวมันเทให้ยอดช้ำครับผมเทให้ยอดช้ำ เฮาโมโหตัวได้เฮาเมาแต่เนกเมฆจนต้องคุณเนาะ สันเมฆไปถือยอดข้างใน เป็นห้อยขาดหน่อยนึงสมมุตินะเป็นห้อยขาดหน่อยนึง ถ้าแตกใบออกมาแล้วบ่แม่นน้อยๆเลยครับห้อยขาดบักอย่างใหญ่เลยเด้บาดนี้ความหมายนะ นี่ก็เดี๋ยวผมจะดัดก่อนครับที่ได้ทำได้ดัดต้องระวังเด้อใบกำลังงามเลย ยายหักเป็นอากาศครับเสียดายครับ ที่จริงนะก็ รอบหน้าจะเอาออกได้ครับหรือจะเอาออกรอบนี้ก็ได้เพราะว่า เฒ่าแล้วครับแก่แล้วครับเฒ่าแล้วจริงๆครับนี่เฒ่าแก่ ข้อตรงนี้เริ่มย่นแล้ว เดี๋ยวผมจะเบิ่งก่อนกรีดตัวนี้แล้ว เพราะว่าไอ้การเอาออกบางที่มันน่ะมาค้ำกันจังซี่ครับนี่ค้ำแล้วลงบ่ได้ค้ำจังซี่ ก็ต้องเอาออกครับอันนี้บ่ได้ค้ำครับใบกิ่งนี่ที่ลง นี่ครับสำคัญครับขอสำคัญสำคัญเลยนี่ครับนี่ ลากลงจังซี่เลยครับนี่ ลากลงมาจังซี่เลย นี่เลยคือกันครับสองข้างเฮ็ดคือกันครับนี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวเขาก็มาเบิ่งว่าเฮาสิลอกออกได้หลายปานใด บางเทื่อลอกออกอ่อนเกินไปก็ยืนบ่อยู่ครับ <laughs> เอาเลยครับลุงพอดีบ่
พอดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับคุณลุงพอดีลุงมันมาซื้อของนำ <laughs> ขอบคุณครับลูกค้าหาเอาเองครับร้านนี้ <laughs> นี่เขาก็ตัดออกเลยครับ ที่จริงผมเดียวออกมานี่มันเดียวออกแบบนี้ครับ ที่จริงผมเดียวออกมาอีกจักหน่อยบ่ล่ะให้นี่ว่าเบิ่งแล้วว่าบ่น่าจะยืนดูด้วยตัวเองได้ นี่ครับดัดวิธีดัดครับค่อยๆครับ หักลงแต่ทางเทิงลงมาหาใต้ครับ หักตั้งแต่ทางเทิงลงมาหาใต้ หักมาแล้วครับก็แซ่ไว้จักหน่อยหักหนึ่ง แซ่ไว้จังซี่ครับ นี่ เขาต้องดัดด้วยครับบ่ดัดบ่ได้ตัว นี่ละ ระวังงวดต่อไปอย่าสองกิ่งนี่นะครับนี่มันคำว่ามันค้ำกันคือค้ำแบบนี้ครับนี่ เขาโน้มลงบ่ได้คันบ่มีแนวค้ำเขาสิโน้มลงได้แบบสวยๆสุดๆได้เด้ ผมเบิ่งก่อนกิ่งนี่น่าจะ มื้อนี้น่าจะเอาออกครับนี่ค้ำครับค้ำกิ่งไม้ที่ลงมานี่ครับ นี่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมสิพิจารณาเบิ่งว่าเสียวออกได้จังได ต้องระวังเติบครับ ติดกับลูกเพิ่นแห้งครับนี่ครับ ที่แรกว่าสิบ่มีไอ้ ตัวใดมีผลกระทบออกแล้วครับเรียบร้อยครับนี่ครับค้ำ แล้วก็ใบเพิ่นก็บ่ทันได้เป็นใบจริงของเขาดอก เป็นใบแต่รุ่นพี่คุณแล้วครับใบรุ่นพี่ นี่ครับที่ผมตัดบางหันครับ ผมก็จะมาแตงออกครับ นี่ครับ ตัดบางหัน นี่ครับ แตงออกเลย นี่ครับ ให้ บาดเจ็บน้อยที่สุด นี่ครับที่ผมบอกว่ามันค้ำกันครับบาดนี้บ่ค้ำครับนี่ กิ่งนี่บ่ค้ำครับ บางคนเขาเอาเสือกตัวจองไว้ครับ แต่ว่า บ่เอาถึงขนาดนั้นครับดัดแล้วก็แล้วไว้เลยจังซี่นะครับ นี่เสร็จสิ้นการกรีดแล้วก็ การแต่งโค่นกรีดเปิดยอดแล้วก็มาเขียงออกกิ่งหนึ่งครับ ตัวนี้ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับนี่ รากผมยกไว้แล้ว อันนี้ผมเห็นนี่ผมวางไว้เพื่อถ่วงน้ำหนักก็ซื้อครับเพราะเวลาผมเอาไปวางไว้ก็มันหัวด่วนลงกิติกับถ่วงไว้ครับ นี่ครับ เป็นไงน้อเบิ่งแล้ว สวยงามบ่ถูกอกถูกใจบ่ กำลังใจที่ดีกับบ่มีหยังครับ ถูกอกถูกใจพอใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อครับช่องประภาสบอนไซมะพร้าวครับ ครับ นี่เลยเอาเบิ่งกันอีกรอบๆอีกรอบนึงครับ โอเคครับ อันนี้เสร็จสิ้นครับ เหลือแต่กระถางเซรามิกมาใส่ครับ หรือดินเผางามครับ อ่ะ โอเคเนาะครับเนาะ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ช่อง ประภาสบอนไซมะพร้าวครับสวัสดีครับ